สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกรดแก่ เบสแก่กันค่ะ
กรดแก่เบสแก่ เป็นอย่างไรหรอครับ
กรดแก่หรือ strong acid คือกรดที่สามารถแตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำ
แล้วสารตัวไหนเป็นกรดแก่บ้างครับ
สารที่เป็นกรดแก่ได้แก่ กรดไฮโดรและกรดออกซี กรดไฮโดรได้แก่ เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ ส่วนกรดออกซีได้แก่ เอช สอง เอส โอ สี่ เอช เอ็น โอ สาม เอช ซี แอล โอ สาม และ เอช ซี แอล โอ สี่ ค่ะ ต่อมาเบสแก่หรือ strong base คือเบสที่สามารถแตกตัวได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในน้ำ
แล้วสารตัวไหนเป็นเบสแก่บ้างคะ
เบสแก่ได้แก่ไฮดรอกไซด์ของธาตุหมู่หนึ่งและหมู่สอง ยกเว้นเบริลเลียมและแมกนีเซียมค่ะ หมู่หนึ่งคือ แอล ไอ โอ เอช เอ็น เอ โอ เอช เค โอ เอช อาร์ บี โอ เอช ซี เอส โอ เอช ส่วนหมู่สองคือ ซี เอ โอ เอช ห้อยสอง เอส อาร์ โอ เอช ห้อยสอง และ บี เอ โอ เอช ห้อยสอง ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาจารย์เปิ้ล
สรุปกรดแก่ได้แก่กรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรโบรมิก กรดไฮโดรไอโอดิก กรดซัลฟิวริก กรดไนตริก กรดคลอริก และกรดเปอร์คลอริกค่ะ ส่วนเบสแก่ได้แก่ ลิเธียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ รูบิเดียมไฮดรอกไซด์ ซีเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ สตรอนเทียมไฮดรอกไซด์ และแบเรียมไฮดรอกไซด์ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ อาจารย์เปิ้ล
ยินดีค่ะ